โย สวัสดีครับ อยู่กับช้างไม่เย็นนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตของ Forsaken นะครับ จะดีหรือจะร้ายก็ดูกันนะครับ โอเค ขั้นแรก ขั้นที่ 1 Forsaken ได้ตัวละครที่โคตรกากที่สุดในโลก แต่ก็ถูกรีเวอร์ให้มีสกิลใหม่ที่แม่งโกงกว่าไอ้โอคอนี่แทงกันแดะ โอคอนี่ ไอ้อะไรวะ โอ้โหเนี่ย อ๋อ นี่ไง โหกับไอ้แทงไอ้ปืนแล้วก็ไอ้ดาบด้วย 600 เท่าเลย แล้วคลิปนี้เอาไปคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวขออ่านบทกันนะ โอเค บทที่ 1 2 คือ มีด่านใหม่แบบด่านที่ดีมากเลย จู๊โคตรสบาย แล้วในบทที่ 3 มีสกินใหม่แบบสองอันที่โคตรดี เป็นสกินที่คนชอบมากเลยครับ สกินของคนพิทำพิซซ่ากับสกินโจนโด ไอ้สกินที่มันมือเป็นสีดำ ไม่รู้เพราะอะไร แล้วก็ 4 ก็คือเอ็นใหม่ แล้วก็แค่นี้แหละ เฮ้ย บทแค่นี้มัน บทเอาไปคือให้เขียนว่า คลิปนี้จะไปกันเลยนะครับ ไม่เอาดีกว่า คลิปนี้ก็ผมว่าเขียนบทดีกว่า บทไปว่า ไป ง่ายๆเลย ไปเถอะทุกคน ถ้าพลาดไปแบบนี้ก็อย่าไปสนใจเลย แค่มันเน็ตกากเฉยๆครับ แต่คลิปนี้พี่ขอพูดเรื่องหนึ่งไป เรื่องที่สำคัญมาก ยิงกันแล้วก็งง เรื่องที่ 1 คือมัน อันนี้โอคองสองครั้งมันมีแอดครับ แอดก็คือ นี่นะเราก็เลยเก็บไป ใช่ เอาไว้คือเขาพูด เดี๋ยวค่อยพูดถึงแอดไปว่าก็จริง ไม่รู้มันจะได้อะไรก็เอาเก็บก็ได้ ถ้าสกิลหนึ่งถ้ามีผลก็คือ จะฟันหลังหรือฟัน เอ้ย ไม่อยากพูดนะ ฟันหน้าหรือฟันหลัง ถ้าฟันหลังมันจะอีกอันไว้คน โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 เฮ้ย เอาเรื่องคุณมานะเว้ย เหี้ย เรื่อง 300 กู เฮ้ย เอาคืนมานะเว้ย กูมันเหลี่ยนอะ เอามา มาแล้ว โอเค คือผมพูดสกิลหนึ่งไป สกิลหนึ่งอะ จะฟันหน้า ไม่ใช่ฟันหน้า มันจะให้ มันน้อยมากนะ จะให้น้อยๆเอง ถ้ามันฟันหลังจะเยอะขึ้นแบบปานกลางเลย ใช่ ฟันหลังมันจะมีข้อดีคือถ้าฟันหลังได้ เราจะเลือดฟรีมาเพิ่ม 20 เลย โคตรขี้โกงอ่ะวันเนี้ย และสกิลสองก็เหมือนกันแหละ แค่ก็ล้ม ประโยชน์คือแค่ไว้ไอ้ไกลๆ หรือเอาไว้แอบฆ่าก่อนก็ได้นะครับ นี่แน่ โอ้ย แก๊งเกียวจุ่มมา ได้เลือดฟรีแล้วอ่ะ โอเค ถ้าแอบครบก็เดี๋ยวพี่บอกว่าไอ้สกิลสามคืออะไร นี่แหละ นี่คือวิธีที่สามารถจะอายเกิดสองครั้งได้ คือวิธีเดียวคือก็ใช้สกิลสามไป แต่ก็เก็บแอบก่อนทุกคน แล้วหาที่วางกันนะ วางนี่ก็ได้ครับ ทำเสียหายปีศาจ โคตรชอบวันนี้เลย มันมีสกิลที่เท่มากเลย แล้วก็ไปทำการทำยากับปีศาจ แล้วก็สร้างใหม่ ร่างกายใหม่เหรอ โอ๊ย มันจะโกงไปไหนวะ เฮ้ย เออ จึ๊บ เราก็เล่นหลังเลย ตัวหลังไม่ไหว สมนาเจอเลย สมนาไว้นะก่อน มาดิ มาดิ ใช่ มันขี้โกงเกิน ถ้ามีแมวโอนอ่ะโว้ย ข้าก็ร้องไห้ชัวร์ ใช่ ก็ลงก็เหมือนกันแอบครับ แต่ว่าแอบไม่เนียนเท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะเนียนมากเลยนะ ไม่เห็นหรอก โอ้ จริง เดี๋ยว พี่ขอโทษพี่ด้วยครับ เฮ้ย นะครับ คนอื่นไม่ดีนะครับ มันคือบาปกรรมของ นี่นะ โอเค มันพูดเลยคือ อายเกิดมาก็อายก่อนเว้ย อายก่อนมันจะฟื้นใหม่เว้ย มาดิ เออ เออ ไม่อายว่ะ สมน้ำหน้า โอเค ไปอ่อนสอนให้เขา เป็นแค่สองเกมผมก็พอแล้วครับ เพราะอะไรก็ขี้เกียจเฉย ไม่อยากเล่นเกมที่สามครับ ขี้เกียจแล้ว เออ นี่ทุกคน ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้ก็มันจะแบบหาสาวง่ายขึ้น เอ้า ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว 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 โอ้ พระเจ้า สกินไคเซอร์ โอ้ ด่านนี้ โอ้ ด่านใหม่ ด่านแห่งโจรสลัด เฮ้ย ชิบหายมาแล้ว เฮ้ย มึงยังไม่ปล่อยเลยนะ มึงโกงเหรอ โดนหลังไหม โดนหลัง โดนหลัง อ่ะ ที่วางคน เออ กูว่าปิดเสียงดีกว่า มันดังเกินไป เดี๋ยวผู้ชมมันไม่ยินเสียงพี่ ไอพี่ก็สงสัยเว้ย มันก็ฟันหลังดีวะ ถ้าฟันหลังก็ ถ้าฟันหน้าก็เหมือน ฟันหน้าอะว่า โอ้ มันจะเอาเว้ย มันแปลกๆวะ หรือว่า เชี่ย หนมน้า ไม่ กูว่าไม่ใช่มั้ง เออ กูคิดเองวะ ว่ามันคือหนมน้า เออ ช่างเถอะ อย่า มันก็คิดลึกไป อย่าไปคิดลึกดีกว่า สร้างก่อนเลย สร้างก่อน นี่คือวิธีเล่นหาที่แบบหมอดีๆ อะ เอาไว้สร้างให้เรารอดชีวิต คนต้องปิดเสียงก่อน ดังเกิน นี่คงไม่ยินเสียงพี่ แต่ก็ดังพอนะ กูว่ามันน่าวางกระดับแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย โดนกูเนี่ย นี่แทงหลังทีได้เอ็มแล้ว ลาก่อนเพื่อนซี เรื่องอันนี้กูละอายเว้ย กูจะไม่มาอะตลอดชีวิต ว่าไปแล้วคนมันแหละแล้ววะ เฮ้ย เรื่องนี้มันนั่นแหละวะ กูขอเถอะหนึ่ง อย่าเหมือนพี่นะใช้สองเว้ย มันเล่นไม่ได้ ไม่ใช่วะ กูจะคิดไม่ได้ กูขอแค่อย่างเดียว อย่างน้อยเพื่อนโดนเสียบแล้วคนหนึ่ง ออกไปคนโดนเสียบก็น่าจะเป็นกูแหละ จังหวะดีๆ แบบนี้ ได้เวลาเสียบคืนแล้ว มันกล้าเสียบเพื่อนเรา ได้เวลาเสียบแบบลึกๆ นะ เปล่า แค่เสียบให้มันแบบ ให้มันแหมลึกเฉย มันไม่ใช่เรื่องแบบเรื่องอะไรสักอย่างนะคน มานี่แหละ โอ้โห นี่เราฟรีว่ะ โอเค ไม่นะทุกคน เอาไงดีทุกคน มันมือ เพื่อนอย่าให้มันโกรธเด็ดขาดเว้ย ไอ้จอห์นโด อย่ามันโมโหขึ้นมา อย่ามันจะเอามึงอายนะเว้ย จำไว้ ทุกคนจำไว้ อย่าจะโดนโมโหดีกว่า ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ก็หาช่องที่แบบว่าจูได้ก็ดี หัวแล้วไงกู เชียอะไรมันจะเอาคืน แล้วจะเผลอแทงมันจะแบบมันฟินไปเลย เอ้ย มันแปลกๆ ว่ะ ทำไมพูดของพูดเราแปลกๆ วะ แต่เราก็เล่นให้ได้เว้ย ถ้าเราเล่นได้ เพื่อนเราก็มีชีวิตรอดหรือไม่วะ โอ้ คือมีแค่สามคน โอ้ พระเจ้าช่วย มันกระปอแปะ นี่โดนหนึ่งนะ โดนบอกว่าไม่เห็นโดนเลย ช่วงโอกาสที่เราจะรอดไหม เราอาจจะรอดก็ได้ เพราะเรื่องมันไม่เคยลดลงสักครั้งเลย เพื่อน เร็วเข้าเพื่อน เร็วเพื่อน เร็วๆ นายก็หนีรอดให้ได้ ถ้านายหนีรอดได้ เราจะรอดเหมือนกันด้วย ถ้านายไม่รอด เราก็อาย ง่ายๆ เฮ้ย ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่เอานะ ไม่เอาอันนี้ อย่าทำเพื่อนเรา มันไม่ดีเพื่อน อย่าทำเพื่อนเรา เอ้ย อันนี้ไม่โดนกูอะ อย่าทำเพื่อนเรา กูจะรอดไหมเนี่ย มันไม่สนใจวะ นี่แน่ โดนแล้วนึง หนี อ๋อ เอ้า ไม่โดน ไม่โดนหน้าวะ โดน ไม่โดน เออ ไม่ใช่ หลัง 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 เพื่อนไม่นะ สมชาย ไม่ใช่ มันสมชาย มันชื่อพ่อมันนี่หว่า เอาไม่ จิมมี่ นายก็รอดให้ได้เพื่อน นายก็รอดให้ได้ ถ้านายรอดได้ก็รอดเหมือนกันด้วย ถ้านายรอดไม่ได้เราก็อายทั้งคู่ ทำไมไม่รอดวะ เออ ไงดีวะ ยาที่กูทิ้งไว้ไหน ถ้ามันไม่เอาก็ไม่เป็นไร โอเค ฟื้นละ สมชาย เอ้ย ไม่ใช่ สมชายคือชื่อพ่อมัน เอ้า เฮ้ย โดนได้ไง เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้วกู เอ้ย ไม่ สมเด็จก็ชื่อแม่มัน อะไรวะ เออ จิมมี่ นายก็รอดให้ได้ จิมมี่ แกก็รอดให้ได้ นายช่วยเขาดิ ไม่ใช่ว่าไอ้ดู จิมมี่ ถ้านายอายจะฟ้องแม่นะว่านายเป็นเกย์ จิมมี่ แกก็รอดให้ได้ จังหวะนี้ เออ นายเพื่อน โอ้ย เพื่อน ทำไมแทงไม่โดนได้ไงวะ นี่แน่ เฮ้ย มาดิ สนใจแค่ชื่อว่านะ เออ จิมมี่ เออ ชื่อจิมมี่ มันกูลืมมาจิมมี่วะ ลืมชื่อจิมมี่เลย จิมมี่ แกก็รอดให้ได้ดิเพื่อนสิ แกก็รอดให้ได้ ถ้าแกรอดไม่ได้ ฉันจะฟ้องพ่อแกว่าแกก็เป็น แกมีแฟนว่าแฟนบอย โอเค มึงรอดจริงด้วย เพื่อนหนีแล้วเข้า ไอ้จิมมี่ไม่รอดแล้ว ชิบหาย มันก็เล่นกู กูแทงบ่อยไง แทงจะบ่อยเกินไปอะเพื่อน แกเจอฉันมันยากเว้ย กูอะจู๊เก่ง แล้วกูก็อายใหม่ด้วยเว้ย เอาเฮ้ย สมน้ำหน้า เอา หนึ่งเฉย ชนะเฉย โอเค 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 มาดิ มาดิ ว้าย กูรอดชีวิต ชนะไปเฉยๆ โอเค คลิปนี้ก็พอนะครับ คลิปนี้ก็สุดกันเรื่องจบสักที คลิปนี้พี่บอกในใจคือพี่ ไอ้เกมเนี้ย ไอ้คลิปเนี้ยพี่ทำมา คือที่ในใจพี่ทำมาถึงวันอาทิตย์เว้ย ไอ้พี่ขี้เกียจเกิน แล้วไฟล์พี่ที่ทำมาน่ะ มันดูไม่ดีเว้ย ให้ดูไม่สนุกเว้ย พี่ทำใหม่เรื่อยๆ ทำใหม่เรื่อยๆ คือจนขี้เกียจ อันนี้ทำถึงวันอังคารเนี่ย ใช่ เดี๋ยววันไหนวะ คิดก่อนนะ วันอะไร โอเค วันอังคารดีด้วย ดีใจด้วย คลิปนี้ก็ความในใจก็นี่นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็บอกถึงไว้คือ ถ้าทุกคนดูจบเนี่ย ที่ฟังพี่มาตลอดเนี่ย ขอบคุณมากที่ฟังพี่มาตลอดนะ ขอบคุณมากอย่างแรงแล้ว ขอบคุณที่ดูมาคลิปนี้ตลอดเลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดอาด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หนึ่งกำลังใจคือการ โอ เป็นคลิปที่ยิ่งใหญ่สุดในโลก ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และสุดท้าย อย่าลืมกดติดตาม
บ๊ายบาย ค่อยเจอกันนะครับ